ปกติจะเห็นเรารีวิวรถ เอส ยู วี หรือว่าเป็นรถซีดานรถใช้งาน แต่วันนี้พิเศษเลยรีวิวรถซุปเปอร์คาร์ให้ทุกคนดูนะครับผมและเป็นหนึ่งรุ่นที่ผมชอบมากๆนะครับ เดือน หก อย่างนี้ เริ่มเข้าหน้าฝนแล้วจับกบมาได้ หนึ่ง คันครับผม วันนี้เราอยู่กับเจ้า Porsche Carrera ไนน์ วัน วัน เก้าเก้าหนึ่งจุดสอง โฟร์ เอส Coupe นะครับผมเครื่อง สามพัน Boxer Twin Turbo เกียร์ PDK แปด Speed คันนี้เป็นรถที่เดิมออกจากโชว์รูมเลยนะครับผมก็ไม่ได้มีการปรับแต่งอะไรคือคันนี้ดูแลดีมากนะ ผิวสีต่างๆนู่นนี่นั่นทุกอย่างคือแบบเรียกว่าแทบไม่มีริ้วรอยนะครับผมเพราะว่าปกติมันไม่ได้เป็นรถที่ใช้ daily use หรือชีวิตประจำวันทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมที่บอกว่าเป็น โฟร์ เอส เพราะคันนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผมท่อนี่ก็เป็นท่อเดิมออกจากโชว์รูมเนี่ยแหละเก็บบุคลิกให้มันเป็นรถเดิมอย่างนี้อยู่ตลอดผมว่าอันนี้โอเคล้อคันนี้นะครับให้มาเป็นล้อขอบ ยี่สิบ นะครับผมและยางก็ให้มาเป็นยาง P Zero นะครับผมซีรีส์ยางอยู่ที่ สองสี่ห้า สามห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับผมก็ต้องพูดว่าเป็นยางที่ performance อยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกัน ล้อขอบ ยี่สิบ ซีรีส์ยางเนี้ยสองสี่ห้า ก็คือหน้าก็จะกว้าง สามห้า ก็คือจะขอบประมาณนี้คือเน้นเรื่องของ performance เบรกก็เป็นตามสไตล์ Porsche เลยก็คือเป็นเบรก Porsche หก pot จานเป็นเซรามิก ข้อดีของการที่จานเป็นเซรามิกคือระบายความร้อนได้ดีนะครับผมแล้วยิ่ง หก pot เนี่ยดูดแบบดูดแบบวืบไปเลยเนี่ยตอนคุณใช้งานอย่างเงี้ยหลายๆคนอาจจะได้เอาไปใช้ในเรื่องของ top speed บ้าง ความเร็วปลายสูงๆใช่ไหมแล้วเราได้เบรกที่เป็นเบรกเอ่อเบรก Porsche หก pot เนี่ยจานเป็นเซรามิกการระบายความร้อนก็จะดีทำให้คุณเบรกอยู่ มันเหมาะสมแล้วที่จะอยู่กับเขานะครับผมถือว่าได้ใช้งานแน่นอน ทีนี้เราไปดูในเรื่องของภายในกัน ไปดูกันครับฟังก์ชันเป็นไง อันดับแรกนะสำหรับคันนี้ที่ขึ้นมาในตัวรถได้นะครับ สิ่งแรกที่รู้เลยคือร้อนโคตรร้อน แต่ว่าเป็นเพราะอากาศด้วยอากาศเดือนหกเนี่ยอากาศหน้าฝนมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับทุกคน <laughs> รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก เลขไมล์นะฮะ สี่หมื่นสองพันสามร้อย กิโลนะพวงมาลัยเนี่ยต้องพูดว่าก็ไม่ได้เป็น multifunction แต่ก็จะมีตรงนี้ปรับโหมดได้นะครับ ปรับโหมดการขับได้โหมด F F plus อะไรเงี้ยได้นะครับ แล้วก็ Paddle Shift Porsche เนี่ยผมต้องพูดผมชอบนะ เพราะมันกระชับ และอีกอย่างหนึ่งคือเขาเป็น Paddle Shift ที่เขาติดอยู่กับพวงมาลัยเนี่ยอันนี้ผมรู้สึกว่าย้ายไปไหนจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสมมติตอนคุณขับเหมือนคุณไปวิ่ง track day อย่างเงี้ยคุณจังหวะคุณแบบว่าอยู่ในสนามเงี้ยจังหวะคุณโค้งไปไหนก็แล้วแต่ได้หมดเลย shift up shift down คุณก็คือมันมันมันติดไปด้วยกับทุกจังหวะที่คุณเลี้ยวนะโดยประมาณก็หน้าจอเนี่ยจะเป็นสไตล์หน้าจอ PCM ของ Porsche นะครับผมใช้เเล่นมัลติมีเดียต่างๆ ตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชันมาตรฐานพื้นฐานที่รถปัจจุบันนี้จะมีมาให้แล้วนะครับผมถัดลงมาก็เป็นเรื่องของการควบคุมแอร์ปรับแยกอุณหภูมิได้ซ้ายขวา ถัดลงมาก็เป็นเรื่องของเกียร์ครับ เกียร์นี่ก็เป็นลักษณะเด่นของ Porsche เลยนะครับผมเจ้าเกียร์ตัวนี้ชื่อว่าเกียร์ PDK นะครับ เป็นเกียร์ PDK แบบ แปด speed นะครับผม ลักษณะเด่นของเกียร์ PDK เลยผมเชื่อว่าเป็นเกียร์ที่เปลี่ยนไว ก็ฟังก์ชันคันนี้ต้องพูดว่าไม่ได้ใช้งานยากอะไรเลย การยก wing หลัง กดตรงนี้ปุ๊บ พอเราขับความเร็วสูงๆเนี่ย wing หลังเขาจะยกขึ้นมาเพื่อที่จะกดตูดท้ายให้มี traction นะครับ สมมุติเราขับความเร็วสัก ร้อยยี่สิบ ร้อยสี่สิบอย่างเงี้ย รถคุณต้องต้องยอมรับความอย่างหนึ่งว่าพอเราขับเร็วๆเนี่ย traction รถมันจะหายไป เพราะรถมันจะเหมือนว่าเบาขึ้น เพราะความเร็วมันมากขึ้น แรงเหวี่ยงมันเยอะขึ้น แต่ทีเนี้ยเขาจะมีเรื่องของการปรับให้ wing หลังอะกระดกขึ้นมาเพื่อที่จะรับลมเป็นหลัก aerodynamic แล้วจะทำให้ downforce มันเยอะขึ้นทีนี้ด้านตูดด้านท้ายคุณก็จะโดนกดทีนี้รถคุณจะไม่ย้าย ทีนี้อันถัดมาคือฟังก์ชันปรับเสียงท่อนะครับผมนี่เดี๋ยวปรับเสียงท่อเดี๋ยวทุกคนมาฟังเสียงท่อกันว่าเป็นยังไงนะครับผม พอกลับเข้ามาเราไปฟังเสียงท่อกันแล้วใช่ไหมครับผมทุกคนทีนี้ก็มาตรงนี้นี่ต้องเป็นลิฟต์ยกหน้านะครับผมเบาะคันนี้นะครับผมก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าตามสไตล์ Porsche นะครับให้มาแบบกระชับกระชับอยู่แล้ว และคันนี้โหต้องพูดเลยว่าให้เครื่องเสียงมาดีนะ เป็นเครื่องเสียงของ Bose คือพอเราเห็นเจ้า Carrera เนี่ยเราจะเห็นว่าเฮ้ยเขาเป็นรถสปอร์ตอยู่แล้วสองประตูนะครับผมแต่ข้างหลังมีเบาะมาให้คือถ้าเบาะอย่างเงี้ยก็จะเรียกสไตล์นี้ว่าเบาะแบบ dog seat นะครับผมผมมาคาใจมานานมากแล้วว่าผมอะจะนั่งด้านหลังเจ้ารถ Porsche ที่เป็นสปอร์ตอย่างนี้ได้ไหมนะครับเดี๋ยวไปดูลองดูดิว่านั่งเป็นไงไม่เคยนั่งนะนี่คือครั้งแรกที่เราจะขึ้นมานั่ง Porsche ด้านหลังนะครับ อ่ะ ไม่มีที่วางขาแล้วยิ่งถ้าคนขับเขาปรับเบาะถอยหลังมาเนี่ย ไม่รู้คุณจะเอาขาไปไว้ตรงไหนอะนั่งได้นะ ได้แค่ว่านั่งไปเซเว่นหน้าปากซอยบ้านอะเอาจริงๆเพราะมันไม่มี headroom มันไม่เหลือคุณต้องนั่งก้มอย่างเงี้ยแต่ก็อย่างว่าเขาไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้เป็นรถที่ใช้สำหรับการนั่งโดยสารสี่คนอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะโอ้โหนี่คุณคิดดู ลงต้องลงไง ถ้าลงต้องลงไงผมต้องยื่นขาไปก่อนนะโอ้ย โอ้ย โอ้โหเนี่ย พูดถึงเรื่องภายในกันเรียบร้อยแล้วนะฮะไปดูเรื่องห้องเครื่องกันไหมว่าห้องเครื่องเป็นไงหนึ่งเลยหนึ่งอย่างสำคัญเลยคือ Porsche จะเป็นรถที่เครื่องวางหลังนะครับ